Red Bull ครับของ Max Verstappen ซึ่งก็ในสัปดาห์นี้นะครับก่อนแข่งก็มีการพูดถึงเรื่องของ Red Bull นะครับ หลังจากที่ในฤดูกาลหน้า Honda เนี่ยจะออกจาก Formula 1 ไป พูดถึงเรื่องของ grip นะฮะบน track ซึ่ง Max Verstappen นั้นก็ ยืนยันไปนะครับว่ารู้สึกดีนะก็นักแข่งหลายคนนะครับข้อมูลที่ส่งกลับไปให้กับทีมนั้น ค่อนข้างจะดีครับสำหรับเรื่อง grip นะของ track ดีกว่าปีที่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยการซ้อมนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่ นักแข่งเองเนี่ยจะได้มีโอกาสสัมผัสกับพื้นผิว track นะครับ แล้วก็ได้ลองรถนะครับ กับยาง compound ต่างๆ เพื่อที่จะได้ รับทราบถึงระดับของ grip นะฮะ feeling ของรถการตอบสนองของรถในการเข้าโค้งต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลไปอีกส่วนหนึ่งครับก็คือเรื่องของการขับนะฮะ แล้วทำให้นักแข่งเองกับทีมเนี่ยครับจะรับทราบข้อมูลว่ากับการขับขี่นะครับ ด้วยระยะทางด้วยจำนวนรอบเท่านี้นะครับยางเนี่ยสึกหรอเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นข้อมูลไปคำนวณได้นะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการแข่งขันซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้นะครับทีมก็จะหาจากในช่วงเวลาที่ซ้อมอย่างนี้แหละครับเริ่มต้นกันวันนี้ด้วย ช่วง Free Practice 1 นะครับ ไปกับ Max Verstappen ครับ ช่วงทางตรงข้างหลังครับบิดขวานิดนึงนะครับแล้วก็ขึ้นเนินมา เมื่อสักครู่บิดนิดเดียวคือโค้ง 11 ครับแล้วตรงนี้ครับเป็นช่วงโค้งต่อเนื่องสั้นๆก่อนกลับเข้าสู่ทางตรงนะครับ 12 ซ้าย 13 ขวา